จากการที่คุณทักษิณชินวัตร ได้เดินทางลงพื้นที่ในจังหวัดสุรินทร์ เพื่อไปเป็นประธานโครงการบรรพชาอุปสมบท เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลที่วัดสุวรรณวิจิตรตำบลกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งมี นาคเข้าร่วมอุปสมบท มากถึง334คน และคุณทักษิณก็ได้ อนุโมทนาบุญร่วมทำบุญถวายจตุปัจจัย ให้ กับพระภิกษุที่บวชใหม่ เป็นเงินถึง 3,340,000 บาท ก็ขออนุโมทนาบุญด้วย แต่ว่าการเดินทางของคุณทักษิณในครั้งนี้นอกจากจะไปเป็นประธาน ในพิธีบรรพชาอุปสมบทแล้ว อีกด้านหนึ่งก็ต้องการที่จะไป พบปะกับแกนนำ มวลชนคนเสื้อแดงและก็แกนนำทางการเมืองในภาคอีสาน ซึ่งต้องการที่จะเคลื่อนไหวทางการเมือง ให้ดูมันรู้สึกแนบเนียน ว่าได้ไปโครงการอุปสมบทด้วย แต่ว่าสิ่งที่คุณทักษิณเดินทางไปในครั้งนี้ นอกจากจะได้ฐานมวลชนได้พบกับแกนนำทางการเมืองแล้ว ในด้านลบ ก็มีเช่นเดียวกัน เห็นมีการแชร์ผ่านโลกโซเชียลกันเป็นจำนวนมาก ถึงภาพที่คุณทักษิณนั่งอยู่บนเก้าอี้ อยู่บนพรมสีแดง ในขณะที่พระภิกษุบวชใหม่จำนวนมากนั่งอยู่ด้านล่างนั่งอยู่กับพื้น ซึ่งหลายคนก็แชร์ว่าเป็นภาพที่ไม่เหมาะสม ซึ่งผมก็จะไม่วิพากษ์วิจารณ์ ให้สื่อในโลกโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์กันไป แต่ว่าถ้าหากว่าคุณทักษิณ ต้องการที่จะได้ บุญกุศล หรือมีจิตศรัทธาอย่างแรงกล้า ผมคิดว่าก่อนที่คุณทักษิณจะไปเป็น ที่ปรึกษาหรือไปช่วยงานรัฐบาล ช่วยงานพรรคเพื่อไทยหรือช่วยงานประเทศชาติ หลังจากได้พ้นโทษในเดือนสิงหาคมแล้ว ผมอยากจะแนะนำ ว่าบุญใหญ่ ที่มากกว่าการเป็นประธานในพิธี อุปสมบท นั่นก็คือคุณทักษิณ ได้ สละ สถานะเพศเป็นเข้าสู่ ร่ม กาสาวพัสตร์ นั่นก็คือการบวช ซึ่งถ้าหากว่าคุณทักษิณ ไปบวชจริง ผมก็ จะตั้งฉายาตามภาษาบาลีให้ อาจจะใช้ ฉายาว่าทักษิโณภิกขุ หรือทักษิณา นุปโนภิกขุ ก็ได้ครับแล้วแต่ คุณทักษิณจะเลือก ว่าชื่อไหนเหมาะสมเป็นสิริมงคลกับชีวิต หรือว่าชื่อไหนจะเป็นกาลกินี ก็เลือกได้ตามใจชอบตามความเหมาะสมก็แล้วกัน ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นจริงผมก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณทักษิณด้วย ที่คุณทักษิณได้ บวชเพื่อ เป็นการ ล้างบาป หรือว่าเป็นการอุทิศให้กับ บ้านเมือง ที่คุณทักษิณได้ทำมาในช่วงที่ เป็นนายกรัฐมนตรี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกระทำที่ได้บ่งชัดจาก คดีความต่างๆที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้พิพากษาไปแล้ว การบวชเพื่อจะ ถวาย หรือว่าต้องการจะไถ่บาปคืนก็เป็น เรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งครับ